ยารักษาน่าจะเป็นขวดนี้ไม่ใช่ขวดนี้น่าจะเป็น ดื่มยาให้หมดอึ๊ก อ่าข้าดื่มต่อไปไม่ไหวแล้วเจ้าฟื้นแล้ว ทำไมข้ารู้สึกถึงร้อนนี่เจ้าอะไร นี่เจ้าเอาอะไรให้ข้าดื่มกันแน่ อะ บาดแผลของข้าหายดีแล้วข้าจำไม่ได้ว่ายาตัวไหนรักษาเจ้าข้าเลยให้เจ้า ดื่มยาทั้งหมดโชคดีที่เจ้าฟื้นแล้ว เจ้าบอกว่าเจ้าให้ใช้ข้าเป็นหนูทดลองอย่างนั้นหรือช้าก่อน ชิงซวงเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ได้ยินข้าหรือไม่นี่เหตุใดเจ้าถึงไม่ตอบข้า หยดส่งเสียงดังได้แล้วเพื่อจะกำจัดสัตว์อสูรเหล่านั้นข้าเลยต้องใช้พลังวิญญาณไปจนหมดหลังจากนี้ข้าไม่สามารถช่วยเหลือเจ้าไปได้สักพักข้าต้องการพักฟื้นเข้าใจแล้วนั่น ขอบคุณที่ช่วยข้าไว้ นี่เจ้ากำลังทำอะไร ท่านอาจารย์สอนข้าว่าต้องแสดงความขอบคุณต่อผู้ที่ช่วยเหลือข้า อะฮัม ข้าก็แค่ไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณคนอื่นเจ้าช่วยข้าให้รอดจากถูกจากที่ถูกสัตว์อสูรล้อมไว้อะ ท่านอาจารย์บอกว่าข้าต้องตอบแทนบุญคุณ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าชอบสิ่งใดท่านอาจารย์มอบของประมูลทั้งหมดก่อนหน้านี้ให้ข้าเจ้าก็ลองเลือกเอาเลย นี่เจ้ากำลังอวดรวยใช่หรือไม่การมีเงินทองและอาจารย์ที่ดีช่างวิเศษจริงๆอวดรวยหรือ เจ้าไม่ต้องการอย่างนั้นหรือข้าเข้าใจแล้วท่านหญิงผู้ร่ำรวย ข้าได้ตัดสินใจ ผู้ที่จะถูกสังเวยครั้งนี้ได้แล้วคนคนนั้นก็คือเจ้า พลังวิญญาณของกายยาหยินบริสุทธิ์นำมาใช้เช่นนี้ได้ด้วยหรือ ข้าไม่สามารถเหาะเหินได้ ข้าเลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้แทน ในที่สุดก็มาถึงเสียที มันดูค่อนข้างใหญ่พระราชวัง ที่นี่คือที่ไหนเจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรือ ท่านอาจารย์ไม่ได้บอก เจ้าจะบอกข้าว่าเจ้าเข้ามาในหุบเขานี้โดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหุบเขานี้เลยอย่างนั้นหรือ ที่นี่พิเศษหรือ แน่นอน ว่าแน่นอนว่ามันเป็นสถานที่พิเศษมากเอาเถอะถึงข้าจะไม่อยากบอกว่า จะบอกว่าเจ้าว่าที่นี่จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อหลายพันปีก่อนเคยมีโลกใบเล็กที่ถูก สามโลกล้อมและกดทับโดยไม่ทราบสาเหตุ การต่อสู้อันดุเดือดระหว่างนักพรตและผู้รุกรานจากภายนอก การต่อสู้แพร่กระจายไปทั่วโลกผู้คนเกือบครึ่งถูกสังหารและโลกกำลังจะพังทลายลง เมื่อโลกใบเล็กกำลังถูกทลาย เมื่อโลกใบเล็กกำลังจะถูกทำลายผู้ฝึกตนอมตะฮั่วหยุนที่อาศัยอยู่อย่างสันโดษในโลกนี้ก็ได้ลงมือ ผู้ฝึกตนอมตะผู้นี้เสียสละการบ่มเพาะของเขาและใช้เคล็ดวิชาต้องห้ามที่ทรงพลังทำลายนักพรตเต่าผู้ชั่วร้ายทั้งหมดที่ลุกลามเข้ามาในโลกเทียนหลัว ให้โลกใบเล็กนี้ อยู่ภายใต้การ ปิดล้อมของสามโลก และผู้อมตะผู้นั้นก็คือเทียนหลัวสางฉางเซียนในตำนาน ในโลกในเวลานั้นโลกเทียนหลัวไม่ได้ถูกเรียกว่าโลกเทียนหลัว เหตุผลก็คือเพื่อรำลึกถึงโลก เทียนหลัวซางเซียน ที่ได้กอบกู้โลกใบนี้ น่าเสียดายที่ไม่ค่อยมีผู้ใดที่จดจำประวัติศาสตร์ได้ในตอนนี้ และวังนี้เรียกว่าพระราชวังตี้หลัวเป็นสถานที่ที่เทียนหลัวสางเซียนอาศัยอยู่ก่อนที่นางที่เขาจะตาย และยังมีอาวุธอาคมที่เคยถูกฝังอยู่ในพื้นที่นี้มาก่อน ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าพลังวิญญาณของนางหายไป อาวุธอาคมค่อยๆเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาและค่ะ และการขาดพลังวิญญาณข้าไม่รู้ว่าทำไมพระราชวังนี้ถึงปรากฏขึ้นมาในพื้นที่พื้นดินข้าเดาว่ามันอาจจะเป็นการ กำเนิดของวิญญาณประดิษฐ์ เซียวหนานเจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไรอะข้าเผลอพลั้งปากมากไป ทุกคนในโลกเทียนหลัวต่างทราบเรื่องนี้ไม่ว่าอะไรต้องไม่ว่าอะไรต้องแปลกใจ ฮ่าฮ่า มีไม่กี่คนที่จำจดจำประวัติศาสตร์ของโลกเทียนหลัวได้ข้าต้องบอกว่า ข้าต้องบอกเจ้าหรือไม่ว่าข้ากลับ มาจากการเดินทางข้ามเวลา ข้าขอคุยเรื่องบางอย่างกับเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้ามีความสามารถ มากต้องมีสมบัติมากมายที่เทียนหลัวซางชิงเหลือไว้ในพระราชวังตี้หลัวแห่งนี้ สมบัติทั้งหมด ที่เทียนหลัวซางชิงเหลือไว้ของเจ้าส่วนพระราชวังตี้หลัวและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ สิ่งที่อยู่ข้างในเป็นของเจ้าข้าไม่ต้องการมัน อะเจ้าไม่ต้องการ ล้อข้าเล่นใช่หรือไม่ นี่คืออาวุธอาคมที่เทียนหลัวซางชิงทิ้งเอาไว้ข้าบอกเจ้าว่าเจ้า เจ้าบอกข้าว่าเจ้าไม่สนใจพระราชวัง หลัวเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าได้ยินมาว่าการทดสอบของจักรพรรดิไม่ได้มีไว้เพื่อ ตอบในกระดาษดังนั้นหากเจ้าผ่านการทดสอบเจ้าจะเป็นข้าราชการระดับสูงได้หรือไม่ ใช่แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการแบ่งสมบัติ ในพระราชวังที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้อย่างนั้นหรือ หลังจากการทดสอบไม่มีผู้ใดเอากระดาษข้อสอบไปใช่หรือไม่ แล้วพระราชวังตี้หลัวนี้เกี่ยวอะไรกับข้า ความตั้งใจแรกของท่านอาจารย์คือการให้ข้าเติบโตผ่านประสบการณ์ภายในหุบเขาเทียนหลัวข้าไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ชอบสมบัติพระราชวังหรือไม่ ถ้าหากท่านอาจารย์ชอบเขาก็คงเอาไปด้วยตัวเองก็ได้ แม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไรแต่ข้าก็ไม่รู้ว่าจะหักล้างมาได้อย่างไร ทั้งหมดเป็นของข้าทั้งหมดเป็นของข้ามันจะต้องเป็นของข้าต้องรีบเข้าไปก่อนที่เพื่อจะไม่ให้คนอื่นเข้าไปถึงก่อนเราอืม หืม ข้าคิดว่าสิ่งประดิษฐ์ที่หลงเหลืออยู่ ของผู้ฝึกตนอมตะที่ยังได้รับการรักษาไว้อย่างดี แต่ตอนนี้มันดูเหมือนซากโบราณ ทั่วไป ประตูมันปิด นี่มัน